ขอบคุณพระเจ้าเนาะสบายดีเนาะตอนที่ข้อยบ่รู้จักพระเจ้าเนาะชีวิตของข้อยก็อ่าอยู่ในความลำบากเนาะที่ครอบครัวบ่เข้าใจกันก็คืออ่าเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะก็คือผัวก็บ่ได้ดูแลเอาใจใส่เนาะก็อ่าผัวติดยาก็เฮ็ดให้ตนเองก็อันมีความทุกข์ยากลำบากแล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็บ่เขาก็อ่าบ่สนใจเราเนาะก็อันตนเองก็เป็นทุกข์ใจแล้วก็คิดหลายแล้วก็เฮ็ดให้ตนเองเป็นพยาธิเนาะก็เลี้ยงดูลูกก็แบบว่าอดๆอยากๆเนาะแต่ว่าชีวิตของตนเองก็คือมันก็มีปัญหาหลายอย่างก็คือแล้วก็เกิดมีพยาธิเนาะก็เจ็บกระเพาะแล้วก็เจ็บเส้นแล้วก็รักษาตนเองเนาะก็เงินก็บ่มีเนาะก็เลยพี่น้องก็อยู่มามื้อนึงเนาะก็มีพี่น้องเนาะแล้วก็ได้มาหาว่าอ่าคือว่าบ่เห็นออกไปนอกไปนาเนาะคือว่าบ่มาลิ้นหาแด่เนาะเขาก็ว่าข้อยนี่บ่สั่งออกไปไสเนาะอันข้อยนี่ออกไปไหนก็บ่จั่งไปเพราะว่าอ่าก็เลี้ยงลูกน้อยแด่เนาะก็บ่มีไผเบิ่งเนาะแล้วก็บ่สั่งไปซอกไปหาสังเนาะแล้วก็ข้อยนี่เป็นพยาธิเนาะแล้วก็เจ็บเส้นเจ็บกระเพาะอันลาวก็ว่าอันมาเล่าเรื่องพระเจ้าเยซูให้ฟังว่าถ้าเราอันมีมีพระเจ้าเนาะที่รักเราถึงว่าเรามีปัญหาก็พระเจ้านี่ฟังคำอธิษฐานของเราเนาะแล้วก็มาเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟังก็รู้สึกว่าจิตใจก็มีสันติสุขขึ้นแล้วก็เพราะว่าเอ๊ะก็สนใจนะว่าอันพระเจ้ามันเป็นแนวใดก็อยากรู้แท้งเนาะก็แล้วก็กำนี้ก็มื้อรุ่นมาเนาะเล่าๆแล้วแล้วก็มื้อรุ่นมาเขาก็สนใจเขาก็ไปหาลาวเนาะลาวก็ว่าพระเจ้าเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟังอีกเนาะก็เวลานั้นก็ข้อยก็ได้คิดว่าเออถ้าเชื่อพระเจ้าไปก็เฮานี่ตั้งแต่น้อยมาก็ได้เฮ็ดฮีตกองตามพ่อตามแม่เนาะก็บ่เป็นก้ายเนาะแต่ว่าในที่สุดก็คือมันลำบากเกินเนาะเลี้ยงลูกคนเดียวแอแล้วก็ตกเป็นพยาธิแอแล้วก็เงินที่ไปรักษาตนเองก็บ่มีแล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีเท่าใดก็ได้ไปซักยานี่เพราะว่าซักยาที่กระเพาะเราก็ต้องได้ซักอันยาดีเจ็บเส้นมันพร้อมกันเนี่ยก็มันรู้สึกว่ามันอ่อนเพลียแล้วก็นมให้ลูกกินก็บ่มีแล้วก็มันเจ็บนะมันเจ็บแล้วก็ก้นนี่ก็คือมันก็บวมแล้วก็หนังมันก็คืออีหนังบ่ได้เนาะกำนี้ก็ไปต้านแม่บอกให้ไปต้านว่าถ้าไปเฮาไปต้านก็อีดีอันนี้เฮาก็ไปต้านไปต้านก็คิดว่าอีดีแล้วก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็บ่มีสังดีขึ้นแล้วก็เงินก็หมดแล้วก็ไปปัวตนเองก็บ่มีแล้วก็อยู่มามื้อนึง ข้อยก็ได้คิดฮอดอันกำที่พี่น้องว่าเนาะว่าพระเจ้าจ้อยได้เนาะถ้ามีความเชื่อก็ แล้วข้อยก็ได้อธิษฐานในกลางคืนนั้นก็ว่าถ้าพระเจ้าฮักลูกแต้ๆเดี๋ยวนี้หูลูกก็อีแตกแล้วเจ็บเป็นบึกๆอยู่ตาก็อีบอดแล้ว แล้วก็ข้อยก็ได้อธิษฐานคืนนั้นถ้าพระเจ้าเยซูมีจริงนี่จอยลูกรอให้ลูกหายและลูกก็ให้เป็นผู้รับใช้พระเจ้า ตั้งแต่นั้นก็เวลานั้นข้อยก็ได้รับทันทีเลยก็ความเจ็บข้อยก็ได้หายแล้วก็เจ็บกระเพาะก็หายแล้วก็อันการเจ็บหัวเมาหัวนี่ก็ตาอัน ปวดนี่ก็มันแบบมันหายทันทีเลยเนี่ยข้อยก็เลยมีการอัศจรรย์ว่าโอ้ยข้อยได้ตานเด้ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนี่ยข้อยบ่ได้คำตอบคือนี่เนาะข้อยก็มันแปลกใจแล้วนะก็ข้อยก็เลยโอ้พระเจ้ามีแต่แล้วก็แล้วก็ อยากได้สนใจพระเจ้าองค์นี้แล้วก็กำนี้ก็เมื่อหายแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปหา <laughs> ผู้ที่มาเล่าหันก็ว่าโอ้ยข้อยหายแล้วข้อยข้อยเจอพระเจ้าตนนี้แหละเขาก็ว่านี่ก็ ตั้งแต่นั้นมาก็กำนี้ก็หลังจากที่ผัวเนาะบ่เบิ่งบ่เบิ่งบ่เบิ่งบ่แยงเฮาเนาะก็กำนี้ก็ อันเขาก็บอกว่าใครเชื่อแล้วก็อันอธิษฐานให้ผัวหันให้กลับมาเองเนาะ อธิษฐานเพื่อเขาเนาะก็เขาก็ได้อธิษฐานไปก็เราก็ได้กลับมาเองเนี่ยที่โดยบ่ต้องไปไปตามได้ไปเสาะหานะก็มันอัศจรรย์หลายแน่ก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าหลาย